คนเกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพฤษภนะคะ เปิดไพ่แล้วก็ทำนายตามหน้าไพ่นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการงานก่อน การงานของคุณหกถ้วย แสดงว่าคุณอยากจะ นำเอา ความคิดเก่าๆหรือโครงการเก่าๆกลับมาใช้นะคะ อย่างใครที่ทำธุรกิจในช่วงนี้อาจจะอยากหาอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพเสริมเนี่ยก็คืออาชีพที่ตัวเองเคยวางแผนเอาไว้นานแล้ว แล้วก็จะนำกลับมาใช้อีก อย่างเช่น งานตัวแทนนายหน้า หรืองานด้านความสวยความงาม ด้านของการติดต่อประชาสัมพันธ์ หรือเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้งานนั้นสร้างรายได้กับคุณด้วยค่ะ จะเป็นคนที่พยายามไปเจรจาประนีประนอมกัน หรือแม้แต่กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้าไปพบไปปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับเรื่องของงานในองค์กรใครที่ทำงานกับต่างประเทศต้องรอข่าวๆให้แน่ชัดก่อน ไม่ว่าจะเรื่องของการเซ็นสัญญา หรือการติดต่อค้าขาย แต่ก็มีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีในอนาคตแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครทำงานด้านต่างประเทศในช่วงนี้ก็จะจะมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาอยู่เรื่อยๆ การเข้าหาลูกค้า การเจรจาติดต่อจะทำให้รายได้เข้ามา กิจการงานที่คุณทำนี้ก็จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดู ลูกค้าก็จะชื่นชอบในผลงานของคุณด้วย ชาวราศีพฤษภเนี่ยบางคน สมัครงานไว้ยังไม่ถูกใจ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ถูกใจ บางทีเป็นงาน ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะเป็นธุรกิจที่ตัวเองถนัดมากกว่า แล้วก็ไม่ได้คิดจะร่วมหุ้นอะไรกับใคร หน้าที่การงานชาวราศีพฤษภค่อนข้างมีจุดยืนและมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนเขาจะไม่ลงมือทำ สำหรับใครที่ทำธุรกิจการค้ามีปัญหากับเรื่องของการพูดคุยกับ บริวารลูกน้องมากกว่าค่ะ ที่บอกอะไรแล้ว คุณก็ต้องกลับไปแก้ไข เจ้านายหรือตัวของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องแจกแจงงาน วางแผนการทำงานใหม่ให้ชัดเจนมากขึ้น การจะขยับขยายในช่วงนี้ก็งดไว้ก่อนนะคะ เพราะ ค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะ หรือมองว่ายังไม่ได้เจอพนักงานที่จะทำงานแล้วถูกใจเท่าไหร่ อนาคตข้างหน้าใครที่อยากจะหาลูกน้องใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้ลูกน้องที่มีวิสัยทัศน์เรื่องของธุรกิจก็ไปได้เรื่อยๆอยู่ แต่ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะ สำหรับเรื่องของการเงิน ตัวตนคุณ